ตัวนี้คุ้มค่ามากๆนะครับ เพราะว่าหน้าโต๊ะเนี่ยเป็นคาร์บอนไฟเบอร์กันร้อนกันน้ำด้วย มีที่ร้อยสายไฟที่ใส่แก้วน้ำที่เก็บหูฟัง และชุดแต่งเท่ๆแบบนี้ ในราคาเพียงแค่ 2,990 บาท สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวประกอบโต๊ะเกมที่สวยที่สุดในปัตตภีในราคา 2,990 กับรุ่น Sasaki จากแบรนด์ Tengu เป็นยังไงไปดูกัน และนี่คือโฉมหน้าของอุปกรณ์ทั้งหมดนะครับ เป็นไง น้อยชิ้นไหมฮะ มาเริ่มจาก top โต๊ะด้านล่างนะ แล้วก็ขา 2 ชิ้น คานเหล็กแบบนี้ 2 ชิ้นนะครับ แล้วก็ถุงอุปกรณ์ 2 ถุง ถุงนี้จะเป็นพวกน็อตเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเอาไปอธิบายอีกทีแล้วกันอันนี้ แล้วก็มีที่รองแก้ว แล้วจะมีไฮไลท์ของเราครับ
Okay.
คือชุดแต่งทำให้โต๊ะของเราเนี่ยแตกต่างจากแบรนด์อื่นนะครับ ชุดแต่งเนี่ยเราจะแถมให้ทั้งหมด 2 ชุดเนาะ ถ้าสมมติใครอยากได้เป็นเนื้อด้านๆนะครับ ก็จะเป็นชุดนี้เลยที่อยู่ในกล่องมันจะแยกแผ่นมาเป็นแบบนี้ แต่ถ้าใครอยากได้เป็นเนื้อใส ก็จะเป็นอีกชุดหนึ่งเป็นสติกเกอร์ใสแบบนี้ โดยในคลิปนี้เราจะสาธิตการแต่งแบบชุดใสนั่นเอง โดยที่ขั้นตอนแรกในการประกอบเลยนะครับ เราจะเริ่มจากการติดสติกเกอร์ขาก่อน นี่วิธีการง่ายๆ ในการติดสติกเกอร์ขานะ คือเราจะต้องวางตัวสันโต๊ะตรงนี้ในกล้องมองเห็นป่ะที่เป็นสันออกไปนะครับ ให้วางอยู่ด้านนอก แล้วก็เอาขามาตั้งในรูปแบบนี้ก่อน โดยที่ ขาด้านสั้นเนี่ยจะอยู่ฝั่งนู้นเนาะ แล้วเราก็พลิกมันลงมาเลยฟ้าผมจะเริ่มจากด้านขวามือของผมก่อนนะครับ แล้วก็ตัวขวาเนี่ยเห็นป่ะว่าสติกเกอร์รุ่นนี้จะมีแค่ 4 ชิ้นนะ
Okay.
โดยที่ในขาด้านขวาของเราจะใช้สติกเกอร์ตัวบนสุดกับล่างสุดแปะเข้าไป 2 ชิ้นจบสวยงามแน่นอนอ่ะเราไปติดสติกเกอร์กันก่อนดีกว่า ผมจะเริ่มติดจากชิ้นล่างก่อนเพราะว่ามันง่ายกว่านั่นเอง อ่ะวิธีติดชิ้นล่างนะฮะก็ จริงๆตรงนี้ตำแหน่งอ่ะมันแล้วแต่เราชอบเลยนะว่าเราจะติดแบบไหน โดยที่เห็นป่ะเราจะเอาด้านที่เป็นรอยปะเนี่ยไปด้านขายาว แล้วก็ด้านที่เป็นด้านหน้าที่เป็นเหมือนดาบเนี่ยจะอยู่ตรงด้านขาสั้นนะครับผมจะ mark ให้มันอยู่กลางๆ แล้วก็มาถึงคิวของสติกเกอร์ตัวใหญ่นะครับ ตัวนี้ต้องบอกว่ามันมีเทคนิคก็คือว่าเราจะแปะไปจากด้านใดด้านหนึ่งก่อน พอเราแปะแล้วเราค่อยๆเอานิ้วโป้งเนี่ยเกลี่ยให้อากาศมันออกไปหมดนะครับ ถึงเวลามันก็จะเรียบแป้สวยงามแบบที่ผมกำลังจะทำนี่แหละ แล้วเราก็จะได้ขาโต๊ะที่เท่แบบนี้แล้วนะฮะเดี๋ยวผมจะไปทำอีกข้างหนึ่งก่อน เรียบร้อยฮะ แล้วเราก็ติดสติกเกอร์กับชุดแต่งสุดเฟี้ยวเสร็จเรียบร้อย แล้วต่อไปนะฮะเราก็จะไปติดขามันกัน แต่ก่อนที่จะไปเริ่มติดผมขออนุญาตแนะนำอุปกรณ์ และเอาน็อตทั้งหมดออกมาให้ทุกๆคนดูก่อนนะฮะเพื่อความง่ายในการประกอบมา โดยรุ่นนี้นะครับเราจะมีน็อตแค่2รุ่นเพราะฉะนั้นประกอบง่ายมากๆก็จะมีตัวเงินยาวแต่แบบยาวนิดหน่อยอ่ะใช้กับประแจตัวหกเหลี่ยมตัวเล็กนะครับแล้วก็ตัวที่มันเป็นอ้วนๆสั้นๆป้อมๆแบบนี้นะครับกับประแจใหญ่แล้วก็ตัวนี้เป็นจุกปิดแค่นั้นเองมีน็อตทั้งหมดแค่นี้ต่อไปเราจะมาประกอบขาเข้ามาก่อนนะครับแต่ครับแต่ ต้องอย่าลืมเอาสายไฟตัวนี้ออกมาก่อนเห็นว่ามันจะ มีร่องตรงนี้อยู่เพราะฉะนั้นเอาสายไฟออกมาข้างหน้าก่อนทั้งสองข้างนะไม่งั้นถึงเวลามันต้องมาลื้อใหม่หมดเลยนะเสร็จแล้วเราจะใช้น็อตตัวยาวนะครับซึ่งมันก็ไม่ยาวมากหรอกตัวสีเงินเนี่ยขันลงไปโดยขั้นตอนนี้อยากให้ทุกคนขันหลวมๆก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะประกอบคานกลางเข้าไปถ้าขันแน่นน่ะแล้วมันจะประกอบคานยากกันเองอ่ะไปประกอบกัน นี่ฮะพอได้เราก็จะขันหลวมประมาณนี้ไว้ก่อนแล้วก็ไปทำอีกครั้งหนึ่งแต่อย่าลืมเอาสายไฟออกมาเหมือนเดิมฮะ ส่วนขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะมาติดคานกลางกันโดยที่คานตรงนี้ เราจำเป็นจะต้องร้อยสายไฟเข้าไปอาจจะดูเหมือนยากนะแต่ว่าง่ายมากเพราะว่าผมตก การงานอาชีพอยู่แล้วแต่ว่าเคยประกอบโต๊ะตัวนี้รับรองว่าง่ายแน่นอนอ่ะตัวสายไฟมันจะมี2เส้นเนาะตัวเส้นที่มี USB เราจะยังไม่ใช้นะครับเราจะใช้ไอ้เส้นที่มันยาวมาเป็นพืชๆแพรๆแบบนี้ฮะ โดยขั้นนี้นะครับเราจะร้อยสายไฟผ่านรูนี้เห็นป่ะจะมีรูด้านนี้แล้วก็ให้มันไปออกรูด้านนี้ฮะ เสร็จแล้วนะฮะมันจะออกมาหน้าตาแบบนี้แล้วเราก็วางลงไปโดยที่ ด้านรูเนี่ยเราจะพลิกไว้ด้านบนนะโอเคไหมฮะแล้วก็ใช้น็อตตัวอ้วนกลมอยู่ไหนวะนี่ ขันลงไปปิดทั้ง4ด้านของตรงนี้เลยครับ พอขันเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาต่อไฟ RGB กันโดยที่ตรงนี้มันจะมี2ด้านมันจะมีด้านหนึ่งที่มันมีหัวเป็นแง่งขึ้นมาดูง่ายมากๆเราก็แค่เอาแง่งเนี่ยเสียบเข้าไปกับร่อง กดเข้าไปดังกรึบทั้ง2ฝั่ง แค่นี้นะฮะก็เป็นอันเรียบร้อยจากนั้นครับเราก็จะไปใส่คานล่างกันเนาะตรงคานล่างเนี่ยเราก็จะใส่จริงๆมันใส่ด้านไหนก็ได้แหละ แล้วก็ใช้น็อตตัวอ้วนกลมเหมือนเดิมขันเข้าไปแล้วจากนั้นนะครับพอขันตรงนี้เสร็จเราก็ขันน็อตทุกตัวให้แน่นอีกทีหลังจากขันตัวนี้ จัดไปครับ ตอนนี้เราขันเรียบร้อยแล้วก่อนที่เราจะไปพลิกโต๊ะขึ้นนะครับเราต้องทำอีก3ขั้นตอนง่ายๆอย่างแรกนะครับคือเอาสายไฟที่ติดกับหัว USB นะครับเสียบเข้าไปกับสายไฟแรกที่เราทำไว้ ครึบเดียว จากนั้นครับเอาไอ้นี่ฮะจุกปิดทั้งหมด4ตัวนะครับหมุนเข้าไปตรงนี้ ความเจ๋งของมันคือมันสามารถปรับระดับความสูงของโต๊ะได้ 2-3 เซนติเมตรแล้วแต่ความลึกที่เราหมุนแต่ว่าต้องหมุนให้เท่ากันนะทั้ง4ด้านไม่งั้นโต๊ะมันจะโคลงเคลงครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยการติดที่แขวนหูฟังและที่ใส่แก้วน้ำจะซ้ายจะขวาก็ได้ด้วยน็อตตัวยาวสีเงินตัวนี้ครับ เรียบร้อยครับขอตัวไปพลิกด้านโต๊ะสักแป๊บหนึ่ง และขั้นตอนสุดท้ายนะครับก็แค่ปิดจุกตัวร้อยสายไฟเข้าไปทั้งด้านซ้ายและด้านขวาของโต๊ะนะฮะ คือ เท่านี้เลยครับโต๊ะรุ่น Sasaki ก็เสร็จสมบูรณ์แล้วต้องบอกเลยว่าตัวนี้มันมีไฟ RGB ฝังอยู่ข้างๆหลายๆคนพอได้ไปเฮ้ยทำไมมันไม่ติดนะฮะเราจะต้องกดรีโมทเข้ากับตัวรับสัญญาณหน้าตาแบบนี้ต้องบอกว่าโต๊ะตัวนี้คุ้มค่ามากๆนะครับเพราะว่าหน้าโต๊ะเนี่ยเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ตัวนี้กันร้อนกันน้ำด้วยที่สำคัญครับมีที่ร้อยสายไฟที่ใส่แก้วน้ำที่เก็บหูฟังและชุดแต่งเท่ๆแบบนี้ในราคาเพียงแค่ 2,990 บาทจัดมาทั้งหมด4สีครับไม่ว่าจะเป็นดำชุดแต่งขาวดำชุดแต่งแดงขาวชุดแต่งดำและขาวชุดแต่งแดง แล้วพร้อมกันหรือยังที่จะไปดูทั้งหมดของความสวยงามกับโต๊ะรุ่น Sasaki จาก Tengu ครับ